สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของพายตาเทพ ฝากมา 90 18 83 290 290 ต่อมาครับใบนี้รอสอนอเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง110น้อย791 791 อดีตที่แล้ว802 802 ต่อมาเลยเจ้านี้10หน่วยบน คัดเหลือตัวเดียวนะท่าน เจ้าคนโคราช012 10หน่วย ทีนี้เจ้าดับก็ดับ 0 กับ 2 ไปแล้วก็เหลือ 1 เหลือ 1 ตัวเดียว ต่อไปเจ้านี้ชน10หน่วยบนหลายเจ้ารวมชน10หน่วยบนชน6ชน7ชน6ชน7เจ้าฟ้าดารินวันนเรศวรและก็อีกหลายเจ้าโคเมืองเนาะต่อไปเจ้านี้ครับ Poy ฝากมา95 90 98 91 94 095 วิ่ง 9 นะ เจ้า Poy ก็ฝากมาอีกใบเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้10หน่วยล่าง ฝากมา5ตัว4 5 6 7 8 4 5 6 7 8ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับ เจ้านี้ เด่นรอสอนออีก1ใบ ฝากมา1 9 0 1 9 0อดีตที่แล้ว201อดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทาง10หน่วยล่างอีก1ใบ6ตัว ฝากมา4 5 6 7 8 1 4 5 6 7 8 1ฝากมา6ตัวเป็นแนวทางต่อไปครับใบนี้ คามชะโนกนะคามชะโนกฝากมาบน ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ102578สรุปแล้วครบ3ตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวใดเอ่ยเราไปดู แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1 4 5 6 8 9 1 4 5 6 8 9ฝากมา6ตัว เป็นแนวทาง เด่นบน ต่อไปเจ้านี้ เด่นเลขตาราง ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน3ตัวแล้วก็2ตัว แนวทางใหม่นี้ครับ ตัวใดเราไปดูกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ ฝากมา183 5 249 18352 49 ฝากมา7ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ยืม ดับ10บน ฝากมาดับ8ตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วก็ดับ4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ8ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ ดับหน่วยบน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเยิ้ม ฝากมา ดับ7นะ ดับ7อดีตที่แล้วดับ6ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางเด่นบน3ตัว803 803อดีตที่แล้ว681ก็ผ่าน8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา809 803ถ้าไม่ใช่809นะ803ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน เด่นรสน468 468อดีตที่แล้ว802แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา468ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้นะ Poy เด่นบนล่าง ฝากมา90 90ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเจ้านี้ อเด่น ฝากมาวิ่ง3 7 แล้วก็ ดึง3ชุด594 403 904 693 35 94 03 57 34 93 58 37 04 ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย